สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Age of History สาม อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาเล่น อี พี ต่อนะครับ ซึ่งในเกมเนี้ยมันมี Easter Egg เข้ามานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าปีอื่นมีหรือเปล่านะครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยคอมเมนต์กันเต็มเลยว่าพี่ช่วยเล่นให้หน่อยนะครับ ก็ไปจัดไปนะฮะนี่ฮะ Easter Egg ไม่แน่ใจว่ามือถือมีหรือเปล่านะครับ แต่ในคอมเนี่ยมีนะครับเดี๋ยวเรามาดูอ่า พื้นฐานกันสักนิดนึงนะครับ ก็คือมีประชากรอยู่แค่ สามหมื่นห้าพัน เองนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มคนเร่ร่อนด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเทวานิยม เฮ้ย ซอมบี้กูเป็นกลุ่ม มันก็จริงๆ ซอมบี้ก็เป็นกลุ่มคนเร่ร่อนอยู่แล้ว อุ๊ย เงินเริ่มมาเยอะอยู่นะ อุ๊ย เงินเริ่มมาโอเคอยู่ อ่า โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมต้องปั๊มทหารเพิ่มขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งครับ เอ่อ ปั๊มทหารมาอีกห้า แล้วก็รถถังอีกห้า โอเคครับ แล้วเราก็จะไปอัปเกรดเรื่องของ อ่า อัปเกรดกองกำลังทหารก่อนเลย อ่ะ เอาให้เต็มครับ เงินเหลือหกสิบสอง พอหมดละ คะแนนครับ อ่ะ กาตาร์เนี่ยเราตีแน่นอนครับ แล้วก็พวกตรงนี้เราประกาศสงครามเลย เงินยังเหลืออยู่หกร้อยนะ อ่า ที่ปรึกษาเราใส่ที่ปรึกษาไปก่อนแล้วกัน นี่ครับ ซอมบี้มีประชากรคือน้อยมาก แต่ต้องหาตีชาวบ้านนะผมว่าผมจะตีใส่ไอ้ไอ้นี่ก่อนเลยนะครับ โอมานนะครับ กองทัพมันน้อยเกิน ไปดูซิว่าเราจะรอดไหมกับสงครามครั้งนี้ ผมไม่ได้ปรับบอท เอ ไอ ด้วยนะ ก็คือ เอ ไอ ยังแบบ ปกติ แล้วก็การลุกรานยังถือว่าปกตินะครับ เดี๋ยวขอสร้างกองทัพก่อน แล้วก็ save เงินตัวเองไว้สักห้าร้อยครับ ไม่เอาเงินไปทำอะไรละ อ่า เราจะมีกองทัพซอมบี้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน เดี๋ยวซอมบี้เหี้ยอะไรขี่รถถังกูเลยจะเชื่อเลย อ่ะ พันธมิตรมันเป็นใครวะ เฮ้ย พัน อุ้ย พันธมิตรมันเป็นกาตาร์เหรอ เฮ้ย กาตาร์เจ็ดพันมันหมื่นเฮ้ย ได้อยู่ ไปลุยเลยครับ ประกาศสงคราม เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย ใช่มั้ง กองทัพมีอยู่สี่ อ่ะ ลองดูซิว่าจะไหวไหม ไปครับ ลากมือเอง แมนนวลเองครับ น่าจะไหวนะผมว่า เดี๋ยวผมต้องตีมันก่อนว่ะ ต้องตีมันก่อน อ่า ตัดกองทัพมันไปก่อน เฮ้ย ทำไปเล่นไปนี่ซอมบี้โหดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย โอเค ถ้าอย่างนี้ก็น่าจะสบายขึ้นมาหน่อย ยึดเมืองหลวงเลย จบกันที่เมืองหลวง โอ้ยโอ้ย ใช้เวลายึดช้ามาก ชาวซอมบี้กู ไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องขยายดินแดนก่อน โอเค ได้มา เก้าหมื่นแปดพัน เดี๋ยวดูซิว่าเราเอาดินแดนตรงไหนได้บ้าง ได้หมดเลยปะ เฮ้ย ได้ไม่หมดนะครับ โอเค เอาเท่าที่ได้อะ โอเคครับ พอได้ดินแดนขึ้นมาหน่อย แล้วก็เดี๋ยวต้องมาเปลี่ยนศาสนาอีก อ่ะ เปลี่ยนศาสนาครับ แล้วก็ โอ้โห ต้องแบบพักเบรกสักพักนึงก่อนเลยอ่ะ เฮ้ย แต่เราเริ่มขยายนะ ซอมบี้เฮาเฮาเฮาเดอร์เฮียเนี่ย อุ้ย เงินติดลบ อุ้ย เงินไม่มี เวรกรรม เดี๋ยวต้องกู้เงินนะครับ ชิบหาย แต่ดูก่อนว่าเรายกยึดดินแดนมาได้เราจะได้มาเท่าไหร่นะครับ ได้เยอะปะ เดี๋ยวเราดูก่อนแล้วกัน เอ่อ มีภารกิจอีกสามอันที่เรายังทำข้อได้เปรียบใช่ไหม ผมเอาเป็นการขยายตัวเชิงลุกลดลงหน่อยดีกว่าไหมเนี่ย อ่ะ ลดไปก่อนเลย เฮ้ย ผมไม่มีเงินว่ะ เงินบวกน้อยเกินนะ ต้องลดทหารตัวเองลงไปอีกอะ แพงเกินนะเนี่ย โอเคกูลดก็ลดมา จะเหลือหมื่นสองจะสู้ใครได้วะหมื่นสองไม่ลดมันลดไม่ได้ต้องตีอย่างเดียวต้องยอมเป็นหนี้ ตีเท่านั้นที่จะครองโลกอันนี้มีพันธมิตรเป็นใครพันธมิตรดูดิ อุ้ยอียิปต์ไม่ไหวอียิปต์ไม่ไหว เอ่อเราไปตีกาตาร์ต่อดีไหมกาตาร์มีมีพันธมิตรเป็นใครกาตาร์ ใครวะเนี่ย อุ้ยอันนี้โหดอันนี้โหดมีหมื่นหกมีเอ้ยสู้ได้อยู่ถ้าเราตบไอ้กองทัพไอ้ไอ้นี่มันออกไปก่อน อ่ะลองดูสิ ไปครับ แล้วก็ประกาศสงครามเลย โอเค ต้องรีบตีกองทัพมันก่อน อย่าให้มันรวมกองทัพกันได้ กำจัดทิ้งไปเลยโอเค อุ้ยใช้เวลายึดนานมากเมืองหลวง ไม่รู้อ่ะผมว่าเราต้องขยายอันนั้นอันนั้นเอ้ยหกสิบห้าแล้วเฮ้ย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  โอ้เกือบจะแพ้เกือบแพ้ โอเคหมื่นเก้าดูดิสู้ได้ไหมเฮ้ยสู้ได้อยู่โอเค ทหารไม่มีเลยอ่ะ เดี๋ยวผมไปเอาอาณานิคมตัวเองก่อนแม่งยึดอาณานิคมผมไปหมดเกลี้ยงตับเลย เฮ้ยไหวอยู่มั้งซอมบี้อ่ะ โอเคจบสงคราม กาตาร์มาครับ ได้แค่นี้เหรอ โหได้โคตรน้อย <laughs> เงินติดลบแล้วทำทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วครับ เงินติดลบรัวๆเลย โอ้ยเดี๋ยวผมต้องลบทหารแล้วก็ต้องแบ่งทหารออกไปครึ่งนึงก่อน ที่ผายประชากรอะไรลดหมดเลยเดี๋ยวหรือระหว่างนี้ผมว่าบุกบุกต่อเลยก็ได้มั้งเนี่ย
นี่บ้าหรือเปล่า
นะบุกต่อเลยก็ได้ไม่ต้องสนใจเรื่องเงินหรอกเดี๋ยวเงินมันก็บวกมันเองแต่กูจะเคลมยังไงกูจะเอาเงินที่ไหนมาเคลมเนี่ย อ่าอันนี้แล้วกันโซมาเลีย โซมาเลียมีพันธมิตรเป็นเอ่อตรงนี้สิบมีสิบสามอ่ามียี่สิบห้า ถ้าเราตีกองทัพโซมาเลียแตกก่อนก็น่าจะได้นะ ลองดูสิ ต้องลองครับต้องต้องไปตีกองทัพโซมาเลียก่อน ไปอย่าให้มันรวมกองทัพกันมันมียี่สิบห้า มาหนึ่งแล้วโอเคแตกไปหนึ่ง โอเคสวย เฮ้ยเหลือสิบเอ็ดเองอะ เฮ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่ เฮ้ยสิบเก้าไปเกณฑ์ทหารมาจากไหน ไปเกณฑ์ทหารมาจากไหนต้องรีบจบสงครามแล้ว มันต้องการยี่สิบห้าถึงจะจบสงครามเอ้ยเย้ยทันไหมเนี่ย เฮ้ยเรามียี่สิบ เอ้ยสู้ไม่ได้เหี้ย โอ้ย อ่ากูแตก โอ้ยเล่นยากเกินกองทัพเงินไม่มีเงินหมดเกลี้ยงตับเลย โอ้อะเดี๋ยวขอเวลาฟาร์มประเทศกันแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับตัดก่อนไป โอเคครับหายกันไปหกสิบปีเต็มๆนะครับที่ผมไปนั่งพัฒนาประเทศมานะครับแล้วก็ไปเล่นหลังไมค์มาก็คือไปยึดไอ้ไอ้ไอ้นี่มานะครับ เออตอนนี้ก็มีกองทัพเงินก็ติดไม่ไม่ติดลบแล้วถือว่าโอเคขึ้นมาหน่อยนะครับต่อไปนะผมคิดว่าผมจะบุกเยเมนนะครับเยเมนมีพันธมิตรเป็นโซมาเลียนะครับ โซมาเลียมีกองทัพอยู่หมื่นสามผมมีสองหมื่นหนึ่งแต่อันนี้มีสี่หมื่นรวมกันมันยังสู้ผมไม่ได้เลย
เด็กๆไปน้อง
อ่าเอาเลยดีไหมหรือผมไปบุกผมบุกประเทศพวกง่ายๆนี่ก่อนแล้วกัน กลัวค่อนข้างกลัวนะครับอ่ะ พันธมิตรเป็นกาตาร์นะครับกาตาร์ก็อยู่ด้านบนหมื่นสองโอเคไม่มีปัญหาครับไป งั้นเราก็ประกาศสงครามยึดดินแดนมันเลยแล้วกัน เออให้มันรู้ซะบ้างว่าซอมบี้ใครตึงเอาผมให้ไอเล่นอยู่นี่หว่าโทษทีโทษทีเดี๋ยวผมเล่นเองครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกาตาร์มึงจะมายึดดินแดนกูได้ไงฮะตบดิครับเออมึงโดนซอมบี้กูตบเป็นไงล่ะเดี๋ยวยึดเมืองหลวงครับ
กูนึกว่าเจ๋ง
จริงๆยึดไอ้พวกนี้ไปไม่ค่อยคุ้มแล้วนะมันได้ดินแดนไม่ไม่ work อ่ะดินแดนมันน้อยอ่ะโอเค ได้เท่าไหร่เนี่ยร้อยสามเงินไม่มีละต่อไปเอาเป็น United States เอ้ยไม่ใช่ U เอ้ยเดี๋ยวไม่มีคู่แข่งด้วยไม่ช่างแม่งแล้วชื่อเฮียไม่รู้ประกาศสงครามเลยแล้วกัน เราต้องการขยายดินแดนให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้นะครับผมไม่ได้เน้นอะไรเลยผมไปเน้นอ่าภาษีแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเน้นภาษีเสร็จแล้วก็ปั๊มทหารอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคเรายึดแถบตรงนี้มาได้ละ ทีนี้เนี่ยผมก็เล็งไปทางไอโอมงโอมานอะไรนี่นะแต่ผมไม่มีเงินในการผนวกอะทำยังไงวะเนี่ยเงินไม่มีอะ หรือตีนี่เลยอันนี้อันนี้ปั๊มกองทัพอยู่เนี่ยมีพันธมิตรปะ พันธมิตรโอ้โหซีเรียว่ะ ซีเรียนี่กองทัพเท่าไหร่มันมีสามหมื่นซีเรียสี่หมื่นเก้าสู้ไม่ไหวครับ อาหรับตรงนี้ก็สู้ไม่ไหวอันเนี้ยเฮ้ยอันนี้ไม่มีพันธมิตรนั้นขอมาตีนี้ก่อนแล้วกัน ไป จะเล่นยากมากอ่ะ อ่ะประกาศสงครามไปครับ สู้ไม่ได้หรอกกองทัพผมมีมากกว่าแบบหลายเท่าเลย โอเค ตบครับ อ่ะ ค่อยๆยึดกันไปเราต้องเขาเรียกว่าอะไรเราต้องยิ่งยิ่งใหญ่ในแดนใต้ก่อน อ่ะเดี๋ยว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 ยึดใหม่ยึดใหม่ ไม่เอายึดใหม่เราจะยึดอ่าแถบตรงนี้ไปนะครับ โอเค เงินไม่มีอ่ะ รถถังหนักวิจัยสำเร็จแล้วอ่ะอัปเกรดกับรถถังหนักมีอยู่เจ็ดคัน ไม่มีอะไรเลย อ่ะตอนนี้เราก็ขยายไปได้ใหญ่อยู่พอสมควรแล้วเดี๋ยวผมต้องอ่าไปฟาร์มเงินแล้วก็เดี๋ยวผนวกนี้ก่อนครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปเจอใหม่ครับอีกสิบปีข้างหน้า
Okay.
Two thousand years later.
มาผ่านมาละสิบกว่าปีนะครับก็ไปปั๊มทหารเพิ่มมาเป็น หกหมื่น ห้าหมื่นเก้าพัน แหละแล้วก็ไปนั่งไล่เก็บภาษีจนตอนนี้เงินมาสิบสี่แล้วนะครับจริงๆอ่ะพื้นที่อ่ะมีแค่นี้ก็ได้นะครับแต่คือถ้าได้เงินมาเท่าไหร่อ่ะเน้นไปที่ภาษีอย่างเดียวอ่ะรับรองครับแป๊บเดียวคุณทำได้แบบผมแน่นอนไปถึงเวลาที่เราจะประกาศสงครามเพื่อยึด เยเมนแล้วนะครับไปลุยเลยมาครับเยเมนมาใส่เดี่ยวกันดีกว่า กองทัพเนี่ยมันต่างกันนะจ๊ะน้องๆเออ มาเลยครับโซมาเลียมาเลยครับให้หมดให้ทั้งให้ทั้งโซมาเลียเลย
กูจะแทงให้มิดเลย
ตบ ตบอย่างเดียว โอเค คือแบบชั่วโมงบินผมมันสูงเกมนี้นะครับมันก็เลยแบบ
โคตรตึงเลยวะเฮ้ย
แหมจะเล่นแบบดูตึงๆหน่อยนะครับอ่ะยึดไปให้หมดเรียบร้อย ขอดินแดนได้เท่าไหร่วะ ได้หมดปะ ได้ไม่หมดนะครับโอเคเอาเท่าที่ได้แล้วกัน ใช้เท่าไหร่ยี่สิบหกใช้สามร้อยห้าสิบสามโอเคเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันสามร้อยห้าสิบสามระหว่างนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะไปที่เอ่อไอประเทศนี้นะมีกองทัพอยู่เท่าไหร่นะกองทัพอุ้ยเจ็ดหมื่นสองอุ้ยเป็นแสนเลย <laughs> เวลามันผ่านมาไวเกินอ่ะ เอ้ยกูเหลือจะเชื่อเลย กูก็ว่ากูปั๊มเร็วแล้วนะกูสู้มึงไม่ได้จริงๆว่ะกูยอมแพ้มึงเลยกองทัพเยอะเกินนะครับ ซาอุมีกองทัพเท่าไหร่ซาอุมีกองทัพอยู่สามหมื่นสี่มีพันธมิตรเป็นใครซาอุตอนนี้ เป็นพันธมิตรเป็นซีเรียนะครับเฮ้ยสามหมื่นน้อยไปสู้ผมไม่ได้ไป ตีครับอุ้ยมีซีเรียกับไอ้นี่ว่ะไม่สนใจครับนี่ยึดแม่งเลย มา ตบตบอย่างเดียว บอกเลย
ไม่ขนามือพี่เลย
ไปเรียกมาครับกองทัพพวกคุณไปเรียกมา เฮ้ยอะไรอะไรอะมากองเดียวมาทำไมตบดิ ผมว่ายึดเมืองหลวงเลยก็ได้มั้งไปยึดเมืองหลวงกันเลยดีกว่าไหม โอเคได้เมืองหลวงมาแล้ว น่าจะสบายขึ้นมาหน่อย เฮ้ยแล้วมันลงไม่เรียกลูกลงมันลูกน้องมาช่วยเหรอ หรือว่าลูกน้องไปตีเมืองผมอยู่ ตบตบมากันทีละทีมากันทีละรอบทีละรอบมันก็หวานเจี๊ยบชาวซอมบี้ของผมแล้วสิ
ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
บุกขึ้นไปเลย เฮ้ย มันจะง่ายเกินนะเนี่ย เรียบร้อยแตก เดี๋ยวเอาสักร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค ขอดินแดนนะครับคุณให้ดินแดนผมได้แค่ไหน นี่ชาวซอมบี้ซิต้องยิ่งใหญ่ ได้แค่นี้เอาแค่นี้ผมเท่าไหร่วะเนี่ยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอ อุ้ยซอมบี้นี่คือยึดใครนี่คือการขยายตัวเชิงรุกนี่คือแทบไม่มันแทบไม่บวกเลยนะครับ โอ้โหแล้วดูตอนนี้ซอมบี้เราเริ่มยิ่งใหญ่แล้วนะเริ่มแล้วนะ เริ่มตึงแล้วนะแต่คือแบบ manpower ไม่เหลือเลย อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวขอพัฒนาประเทศกันแล้วครับเจอกันอีกทีในอีกสิบปีข้างหน้า
Two hours later.
ผมว่าเดี๋ยวแม่งต้องมีคนไม่เชื่อผมแน่ๆเลยเดี๋ยวหาว่าผมแบบเหลี่ยมแน่นอนคุณดูนะผมมีเงินอยู่ สองพันหนึ่ง ใช่ป่ะคุณดูนะผมมีเงินบวกอยู่ยี่สิบแปดเดี๋ยวดูการจัดเก็บภาษีนะครับรอดูว่าเพิ่มมาเท่าไหร่ ยี่สิบแปดจุดแปด นะตอนนี้นะ รอดูครับว่าจะเพิ่มมาเป็นเท่าไหร่ เพิ่มมาเป็น สามสิบเจ็ด เป็นไง นี่ซอมบี้มันตึงนะครับมันตึงแบบตึงเหี้ยๆเลยเนี่ย ตึงสัสๆผมก็ไม่รู้มันเก็บภาษีได้มากกว่าชาวบ้านเขานะครับแต่มันเก็บได้เยอะมากดูดิเนี่ยแล้วแป๊บเดียวเรามีทหารเป็นแสนได้สบายสบายเลยครับบอกเลยว่าแบบง่ายมากโอเคระหว่างนี้ผมขออนุญาตประกาศสงครามใส่ เยเมนนะครับเพื่อยุติข้อบาดหมางตรงนี้แล้วก็ยึดแม่งหมดไปทั้งหมดซะ เนี่ยครับซอมบี้มันแบบมันสร้างทหารมันแบบมันเก็บภาษีได้เยอะมากคือยังไงวะซอมบี้มันมีการจ่ายตังค์กันด้วยเหรอวะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามันมีการจ่ายตังค์จ่ายตังค์ให้กับไอ้นี่นะคนใหญ่คนโตของเรา เฮ้ยอันนี้มันยึดไม่ได้ทั้งหมดงั้นเราจะเอามาเป็นพับเพชรแล้วกัน โอเคเอาเป็นพับเพชรกูนี่มา อ่าเรียบร้อยเราได้เยเมนมาเป็นลูกน้องแล้วนะครับเดี๋ยวผมปรับความสัมพันธ์กันจริงๆผมปรับความสัมพันธ์กับไอ้ ไอ้นี่อยู่นะครับเพราะว่ากองกำลังมันทหารมันเยอะเกินนะทหารมันเจ็ดสิบหกผมมีกองกำลังแค่เท่าไหร่เองอะสามสิบเก้าห่างกันฟ้ากับเหวเจ็ดสิบหกกับสามสิบเก้ากูเหลือจะเชื่อเลย อ่าตอนนี้อ่า อะไรวะเนี่ย โดนยึดเหรอ เฮ้ยกลายไปเป็นของใครไปแล้วเนี่ย เป็นรัฐหุ่นเชิดเหรอ อู้รัฐหุ่นเชิดว่ะ ผมจะไปไงต่อเนี่ยแล้วคือเอาประเทศไทยกูหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยประเทศไทยหายไปทั้งใบเลยเหลือฟิลิปปินส์คืออะไรเนี่ยฟิลิปปินส์มาอยู่ฟิลิปปินส์เฉยเลยแต่ผมขออนุญาตปั๊มกองทัพเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันกองทัพผมว่ามันน้อยเกินว่ะ เนี่ย ปั๊มไปเลยเยอะๆเรารวยสักอย่างนะครับ เจ็ดหมื่นสอง เจ็ดหมื่นสอง นี่น่าจะยังน้อยเกินนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาบุกไอ้นี่อุ้ยนี่ซูดานใหญ่มากซูดานมี เจ็ดอ่าหมื่นหกหมื่นเจ็ด เยอะกว่าผมอยู่ดีเดี๋ยวต้องรอก่อน ผมว่าเราอาจจะบุกซูดานได้อยู่นะครับเดี๋ยวต้องปั๊มกองทัพให้ได้มากกว่านี้ก่อนเรามี manpower ตอนนี้เราเต็มแค่สองหมื่นแปดพัน แล้วก็ manpower เราขึ้นช้าด้วยเพราะว่าผมไปเน้นเรื่องเงินอย่างเดียวเลยผมไม่ได้เน้นเรื่อง manpower เลยนะครับ เงินก็เลยจะขึ้นช้านิดนึง อยากได้สักแปดหมื่นอ่ะขอสักแปดหมื่นได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอากองทัพมารวมกัน มารวมมารวมรวม โอเค รวมเจ็ดหมื่นเจ็ด เจ็ดหมื่นเจ็ดนี่พอจะไหวไหมวะน่าจะไหวมั้งลองดูไหมเทคโนโลยีแปดสิบสี่เทคโนโลยีผมแปดสิบสามมากน้อยกว่ากันนิดนึง เฮ้ยมันลดทหารแล้วไปตีเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกองทัพมันใครอะอีกคนหนึ่งอะ เฮ้ยกองทัพไม่เยอะไปถ้าเราตีโซมาเลียได้นี่ผมบอกเลยแล้วน่าจะสบาย เรียกเยเมนมาช่วยรบด้วยครับมาเยเมนมึงต้องมาช่วยกูรบเดี๋ยวนี้ เออตบทัพหลักมันไปก่อนทัพหลักมันทัพหลักมันมาแล้วไปช่วยกันไปช่วยกองทัพเออเฮ้ยได้อยู่โอ้โห เกือบไม่รอด ตบให้หมด เออได้อยู่ตบให้หมดเอาให้ละเอียดเออละเอียดแล้วว่ะ ทำไปเล่นไปกองทัพเรามาแล้วนะเนี่ย แต่แบบ manpower ไม่เหลือเลย ซอมบี้กูเริ่มตึง
ไม่ขนามือพี่เลย
แล้วซอมบี้กูมาไง สองหมื่นเก้าโอเคโอ้โหแต่บ้านโดนยึดกระหน่ำเลย เดี๋ยวนะไล่ยึดเมืองหลวงก่อนเอาให้จบเมืองหลวงให้ได้ก่อน เฮ้ยกองทัพจะหมดว่ะ กองทัพจะหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกองทัพจะหมด เยี่ยมันรวมกันเยอะว่ะชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปกันบ้านกันกลับไปกันบ้านกัน กันบ้านกันกันบ้านกันบ้าน เฮ้ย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  เฮ้ยจะระเหิดจะระเหิด กันบ้านกันกันบ้านกัน โอ้ตายแล้วทหารผมไม่เหลือแล้ว เฮ้ยแพ้ สงครามครั้งนี้เราแพ้ไม่ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมแล้วกูทำอะไรได้ อุ้ยทหารเยอะเกินเออกูตายเออ โอ้โหอุตส่าห์ยิ่งใหญ่แล้ว เดี๋ยวได้ จะโดนยึดไปขนาดไหนเนี่ย ยอมครับยอมยอมยอมโอ้โหมันเอาไปเยอะมาก โอเค ยังพอเงินครับโอ้ยแพ้อีกแล้ว เดี๋ยวตัดก่อนครับเจอใหม่อีกสิบปีหน้า อ่ะโอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราเสียดินแดนไปเยอะมากนะครับตรงโซไอตรงโซมาเลียเราก็เสียนะครับตรงนี้เราก็เสียเกาะเมืองหลวงเราเราก็เสียนะครับเสียเยอะมากแต่ก็โอเคไม่เป็นไรตอนนี้ผมมีความคิดว่าผมจะขยายไปทางอ่า อ่าตรงด้านใต้นี่ด้านใต้ตรงนี้นะครับแต่คือมันมีแต่คนใหญ่ๆแล้วเนี่ยเนี่ยในแอฟริกานี่แทบไม่มีประเทศเล็กๆเหลือแล้วมีแต่ประเทศใหญ่ๆแล้วอ่ะคือแบบมันต้องงัดกันแล้วอ่ะอย่างเช่นซูดานเงี้ยซูดานก็กองทัพก็มันสร้างกองทัพขึ้นได้อีกครับคือพื้นที่เยอะเกินอ่ะผมก็มีทหารได้แค่มากกว่านี้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ ลองผมจะมาบุกอ่ามาดากัสการ์ดูแล้วกันนะครับอาจจะไหวอยู่เหมือนกันอ่ะไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวให้ไอมาเล่นเองเลยแล้วกัน เงินก็เดี๋ยวผมลืมใส่ที่ปรึกษา จ้างที่ปรึกษามาใส่ก่อนชั่วคราว อือไอ้เหี้ยเพราะว่าเป็นซอมบี้ป่ะวะมันเลยดูกระโปงกระโปงไงไม่รู้อ่ะ อ่ะไปครับอ่ะเจอกันผ่านแม่น้ำด้วยอ่ะโอเค รู้เดี๋ยวต้องหาฐานที่มั่นใหม่ เราจะต้องอ่า หนีแล้วครับตั้งอาณานิคมที่ใหม่แล้วเราไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้อีกแล้วเผื่อถ้าเราแพ้ขึ้นมาเราจะได้แบบมีดินแดนเคยเออแบบคุ้มกะลาหัวเราอยู่นะครับ กูได้นิดเดียวเองเหรอ กูได้โคตรน้อยซอมบี้กูยึดได้น้อยมาก อ่ะเคมมา คือแบบยุโรปนี่คือแบบแม่งมีทหารกันเยอะมากแล้วอ่ะผมมีทหารแค่นิดเดียวเองอ่ะ อันเนี้ยเราผมผูกมิตรอยู่นะแต่เราจับพันกันยังไม่ได้สิน่าเสียดาย <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้กู ต้องตีตีโซมาเลียโซมาเลียก็พอจะตีได้อยู่นะแต่มันมีคู่แข่งนะครับผมมีเยเมนอยู่เหมือนกันอ่ะลองประกาศไปดูแล้วกัน ไป แล้วเยเมนมันจะช่วยใคร เยเมนไปช่วยโซมาเลียเนี่ยนะแต่มึงเป็นลูกน้องกูนะ ฮะ มึงเป็นลูกน้องกูแต่มึงไปช่วยโซมาเลียโอเคตายห่ากันซะให้หมดเลยพวกเวร ไปครับเอาอาณานิคมตัวเองคืนมาก่อน เออมันให้พวกนี้มันไล่เล่นไล่ยึดนี่ไงเมืองหลวงเราย้ายมาเมืองใหม่นะครับ ตีเมืองหลวงผมอย่างเดียวเลยวะ อ่ะไล่ตบกองทัพไปก่อนครับ คือเราต้องขยายดินแดนอ่ะยังไงเราก็ต้องมีดินแดนเพิ่มเยอะๆไม่งั้นเราสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับอ่ะโซมาเลียเอาได้หมดเลยไหม เอาไม่หมดครับโอเคไม่หมดไม่เป็นไรงั้นก็เอาเท่าที่ได้มาก่อนแล้วกัน แล้วเงินติดลบอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวซอมบี้ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันผมไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่เล่นให้ดูกันเฉยๆนะครับถ้าชอบเนี่ยถ้าอยากให้มันมี อี พี สองเนี่ยขอสักสามร้อยไลค์แล้วกันนะครับแต่เล่นยากมากแล้วคือตอนนี้เนี่ยมันเกิดกันหมดแล้วอะ ไชน่ามีกองทัพเยอะมากอะเนี่ยพวกรัสเซียอะไรเงี้ยกองทัพร้อยสี่แล้วอะกองทัพเป็นเป็นล้านแล้วอะผมมีกองทัพอยู่ที่เอ่อห้าสิบเองอะ ยังต่างกันเยอะอยู่นะครับโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม